จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เตรียมที่จะพร้อมดีเดย์นะครับในการปลูกป่ากันทั้งจังหวัดทดแทนพื้นที่ที่ถูกลักลอบเผาไปในช่วงที่ผ่านมาครับ ทางด้านนายคมสันสุวรรณอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ขอบคุณทุกอำเภอที่ได้ระดมกำลังจากทุกภาคส่วนได้ร่วมกันในการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าพร้อมขอความร่วมมือในการดำเนินการอย่างต่อเนื่องหลังจากเสร็จสิ้นประกาศจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้อาจจะมีหลายพื้นที่ที่จะต้องบริหารจัดการเชื้อเพลิงพร้อมกันโดยเน้นย้ำให้ทุกอำเภอยังคงเฝ้าระวังไม่ให้คนเข้าไปในป่ามีการจัดชุดลาดตระเวนประจำหมู่บ้านบูรณาการทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจป่าไม้อุทยานรวมทั้งชาวบ้านเข้าไปสำรวจในทุกพื้นที่ทั้งเขตป่าพื้นที่พักผ่อนเพื่อ พื้นที่ผ่อนผันเพื่อการเกษตรและพื้นที่เกษตรกรรมของประชาชนทั่วไปเพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดการลักลอบเผาป่าอีกนะครับ นอกจากนี้ก็เพื่อเป็นการคืนผืนป่าทางจังหวัดก็ได้ให้ทุกอำเภอเตรียมกล้าไม้ยืนต้นเพื่อที่จะปลูกไม้ทดแทนในพื้นที่ที่ถูกลักลอบเผาให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นก็กำหนดปลูกพร้อมกันในทุกอำเภอภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับโดยดึงประชาชนเด็กและเยาวชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้ให้รู้สึกหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนในชุมชนด้วยนะครับ